สวัสดีครับพี่น้องช่องพ่ออ้ายผานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คือเก่าครับพี่น้อง มาเก็บลูกหอยเชอรี่นะครับ สำหรับรอบนี้ผมบ่ลงสระนะครับ พี่น้องผมจะเอาไปลงบ่ออนุบาลไว้นะครับ ผม จัดการเฮ็ดบ่ออนุบาลแล้วนะครับ เพราะว่าเอาลงสระนะครับ เอาลงสระผมว่า ปลาดุกมันเสี้ยวไปกินเบิดครับ ผมสังเกตเบื้องแล้วนะครับ สุมไข่หอยน้อยนะครับ พออยู่ในสระที่ผมไปปล่อยนะครับ มันมีปลาดุกนะครับ มันมีปลาดุก พอดีผมเลยย่านว่าปลาดุกมันสิกินหอยน้อยเบิดนะครับ ก็เลย เปลี่ยนแผนใหม่นะครับ เอาไปลงบ่ออนุบาลไว้ดีกว่านะครับ นี่ครับพี่น้องก็เก็บเอานะครับ นี่ครับค่อยเก็บเอาไม่น้อยๆนะครับ นี่แหละ นี่นะครับนี่พูดนะครับ เก็บเอานำให้นาเนี่ยแหละครับ พี่น้องเนี่ยตามธรรมชาตินี่เลย นี่ครับ อาจสิใช้เวลาจักหน้อยนะครับในการนี้ นี่นะครับเดี๋ยวพี่น้องหลายขนาดนะครับ เดี๋ยวผมเอาใบอันนั้นให้มันดักอยู่นะครับเอาใบผงชูรสนะครับ ดักรอมันมากินนะครับ เพียงวันนี้ซุ่มน้ำมันแห้งนะครับ พี่น้องผมย่านมันตายผมเลยต้องมาเก็บเอานะครับ เพียครับแมนเบิดเลยนี่ น้อยๆจึกปุกจิกพิกอยู่นี่ แต่เสียดายนะครับ ก็เลยว่าโอ้ เห็นแล้วก็เลยเอามาเก็บไปอนุบาลดีกว่านะครับ อนุบาลไว้เทื่อมันใหญ่นะครับ มันใหญ่แล้วเราจะเอาลงสระเอาลงกระชังนะครับ ผมเก็บไปชุดหนึ่งแล้วนะครับ ว่างัน หัวค่ำนะครับ ได้ไปหลายเติบแล้วเหรอได้ไปหลายร้อยหน่วยแล้วนะครับ น้อยๆนะ นี่แหละครับสำนีพี่น้องนะ เดี๋ยวเก็บเอาก่อนนะครับ เก็บแล้วผมพาพี่น้องไปเบิ้งบ่ออนุบาลที่ผมเฮ็ดไว้นะ โอ้ย นี่ผมใบผงชูรสรออยู่นะครับนี่ เบิ่งมันสิมาจับให้บ่มืออื่นเศร้า แต่เสียดายนะครับคนสิปล่อยไปก็ย่านโอ้ ย่านไปกินข้าวนี่แหละ เจ้าของเฮ็ดนาปังอะ เกิดมันง่ายขึ้นมาสิไปกินข้าวเจ้าของ ก็ต้องเฝ้ามาเก็บออกนะครับ เก็บตอนมันน้อยๆนี่แหละเอาไปอนุบาลเอา หลายพี่น้อง ว่ามันเป็น หลายร้อยตัวอยู่แล้วครับ ที่เหลืออยู่ในจากที่ผมเก็บไปก็ตั้งหลายเติบแล้วนะครับ ที่ผมล่อเอาตอนนั้นนะครับ ในคลิปก้อนๆที่ผมถ่ายนะครับ มาดักเอาหอยเชอรี่นะ นี่นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ้งบ่ออนุบาลของผมนะครับ สำหรับนี่เป็นบ่ออนุบาลนะครับ พี่น้อง นี่แหละเดี๋ยวในถ้วยผมยังบ่ทันได้ลงสะดอกนี่นะครับ พี่น้องสังเกตเบิ้งนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่ นี่แม่นเบิดเลยนะครับ นี่หอยน้อยนะครับนี่ เลี้ยงด้วยต้นผงชูรสนี่แหละครับ เป็นอาหารอันโอชะของมันเลยนะครับ มันมักกิน หอยเชอรี่นะครับ นี่ นี่ครับ เอาลงในวงท่อนะครับ วงท่อนี่ ก่อนหน้านี้ผมเลี้ยงปลานะครับ ผมเลี้ยงปลาแบบนี้ผมเอา ปลาออกแล้วก็ไม่ได้เห็นอย่างโดนแล้วนะครับแบบนี้ พอดีซึ่งมา เกิดความคิดเกิดไอเดียว่าเอาหอยมาอนุบาลนะครับ ก็เลย เอาท่อนถึงออกนะครับคุณนะครับ เดี๋ยวคันผมอนุบาลแล้วคันมันเห็นผลดีนะครับ เห็นผลการเจริญเติบโตอย่างดี ผมอาจจะเอาท่อสำนันนะครับ มา เทพื้นแล้วก็ขยายวงต่ออีกนะครับ มันมีอยู่นี่1 2 3 4 5 6 7มีอยู่7วงท่อนะครับ ก็สิเอาไว้อนุบาลแล้วครับ พี่น้อง อนุบาลให้มันใหญ่นะครับ มันใหญ่แล้วเราจะมาไปลงสาเลี้ยง นี่ครับพี่น้องประมาณนี้นะครับ นี่ บ่ออนุบาลนะครับบ่ต้องใส่น้ำลึกนะครับ พี่น้องใส่อยู่ประมาณ นี่ นะครับ ครึ่งฝ่ามือผมเองนะครับ เดี๋ยวผมมาลงก้อนหอยซุมนี้นะครับ ซุมไปเก็บมาเขาก็ลงนี่ บ่ต้องหาซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ยากนะครับ หาเก็บเอาหอยน้ำบ้านน้ำให้น้ำนาเจ้าของนี่แหละมาเลี้ยงเลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ่ายทอดให้พี่น้องได้รับชมนำกันนะครับสำหรับการ เอาหอยเชอรี่มาอนุบาลนะครับ อนุบาลไว้เลี้ยงก่อน ให้มันโตขึ้นนะครับซ้ำโป้มือนะครับ ผมจังเซียวลงกระชังนะครับ เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ่ายทอดให้พี่น้องได้รับชมนำกันซ้ำนี้นะครับ สวัสดีครับ